น้องฟ้า <laughs> เอาอาหารให้น้องหมาจ้า
สจไปเร็วสจ
อะไรนะลูกชื่ออะไรนะคะ
สจ
สอจอตัวไหนบ้างลูก
อันนี้ชื่อสอเอ้ย
อะไร
ชื่อสอนี่ชื่อจอ
จอรวมกันเป็น
สจ
สจกินข้าวแล้วค่ะสจ
เฮ้ยน้องไม่ได้กิน
สจเขากินข้าวแรงก่อนคนเหรอ
ให้น้อง
ฮะ ฮะบ่มีเวียกอย่างเลย กิน
มีเวียก
มันมีเวียกหยังกินข้าวเออพาบึงน้องควายค่ะพี่น้องค่ะ น้องควายกินหญ้าแล้วคุณตาเอาเข่าคอกแล้วค่ะ นี่ ว้าว <laughs> คือมาแห้งแท้พ่อ <laughs> ฮะ
ย่าน
เออธรรมดาเลยจ้า <laughs>
เจ้าพ่อสายตรง
เฮ้ยนี่ค่ะเห็นไหมยางงามเลยค่ะยางสวยเลยตาค่ะนี่หน่อไม้ค่ะนี่ไปหาหน่อไม้มาเอาหน่อไม้ที่สวนมาจะมาแกงฮ้อนๆไหนคุณยาย
แม่ค่ะป้า
เอาลูกเอาลูก
เสื้อกันค่ะ
เปลี่ยนไปไหนลูกโอเคค่ะ
การเมือง
อืม